ไม้โทรมแล้วค่ะ ดูสภาพก่อนนะคะ ต้นไม้ที่โทรม ทิ้งมานาน ปล่อยปละละเลยมานาน ดูหัวเขาสวยนะคะ นี่ อันนี้จนติดกับกระถางไปเลยค่ะ นี่มีต้นไม้อื่นมาแย่งอาหารด้วย แต่กระถางอื่นนี่จะเอาออกยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าแต่ละอันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทิ้งไม่นานเกิน ค่ะ ทิ้งไม่นานเกินค่ะ แต่ละอัน เกือบทุกทุกอันเลยค่ะ ดูกระถางนี้เหมือนกันเลยหมดเลยค่ะ อันนี้ทะลุเลย <laughs> อันนี้ค่ะ ทะลุเลยติดกันเลยค่ะ กรอบเลยต้องเปลี่ยนใหม่หมดค่ะหัวนี้เห็นไหมคะ ด้วยระดับเห็นไหมคะ เขาอยู่ในกระถางมานาน ดูทะลุ เศษกระถางยังอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องพยายามเอาออกให้ได้ก่อนช่วยเขา แล้วตรงนี้ค่ะ อยู่ฝังมานานแล้วช่วงนี้หน้าฝนด้วยค่ะเนี่ยค่ะ เริ่มเน่าแล้วโชคดีมากเลยที่ตัดสินใจวันนี้ที่ดูต้นไม้โทรมแล้วเราก็สำรวจต้นไม้มาทัน เห็นไหมคะ รากเขาสวยไหม ก็ใช้ได้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เราต้องมาแต่ง แต่งรากให้เขาแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมคะ เศษกระถางทะลุเลย คือที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าตอนแรกอะค่ะ วิได้กระถางเป็นกระถางเล็กอย่างนี้เลยค่ะมา ทีนี้เราวางซ้อน พอดีว่าเขาโตแล้วเราก็วางซ้อนลงไปในกระถางอย่างนี้อีกทีหนึ่ง ไม่ได้เอาออกตั้งแต่ตอนแรก ปัญหาก็เลยเกิดแบบ